โรงเรียนบ้านบาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบาก มีเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านบาก ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร สีประจำโรงเรียน ขาวแดง ตราประจำโรงเรียน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีคุณธรรม เลิศล้ำศิลปวัฒนธรรมไทย แผนผังโรงเรียน ข้อมูลบุคลากร นำโดยนางสาวจุรี คำทวี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบากมีข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 8 คน ข้อมูลนักเรียน ชั้นอนุบาลมีนักเรียนทั้งหมด 6 คน ชั้นประถมศึกษา 50 คน รวมทั้งสิ้น 56 คน สถานการณ์ยาเสพติด จากการร่วมมือของโรงเรียนร่วมกับชุมชนและทุกภาคส่วน ได้ตรวจปัสสาวะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เพื่อค้นหาสารเสพติด ปรากฏว่าไม่มีนักเรียนติดสารเสพติดแม้แต่คนเดียว ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านบากได้แต่งตั้งคณะทำงานโรงเรียนสีขาว และได้จัดประกวดห้องเรียนสีขาว ปีการศึกษาละ 1 ครั้ง อีกทั้งยังมีกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ เดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติด และมีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสาลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสี กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมในวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านบากได้เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อหาสาเหตุและป้องกันนักเรียนโรงเรียนบ้านบากจากยาเสพติด ซึ่งกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่มีการจัดขึ้นนั้น ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านบากห่างไกล เห็นโทษของยาเสพติด และไม่สนใจยาเสพติดครบ 100% มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านบากได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเดิด ปรากฏว่าไม่มีสารเสพติดในปัสสาวะ 100% มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านบากไม่มีรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงด้านยาเสพติด แต่ได้เตรียมรองรับหากมีนักเรียนที่มีความเสี่ยง โดยสถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนช่วยกันสอดส่อง แจ้งปัญหา หรือสามารถเข้ามาปรึกษาได้ อีกทั้งยังจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้เข้าร่วมและได้ความรู้ตลอดปีการศึกษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านบากมีตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านบากใช้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ต้องที่ 1 คือต้องมียุทธศาสตร์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ต้องที่ 2 คือครูต้องร่วมมือกับนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด ต้องที่ 3 คือต้องมีระบบข้อมูล ข้อมูลการดำเนินงาน 4 ด้าน คือด้านป้องกัน ด้านเฝ้าระวัง ด้านดูแลช่วยเหลือ และด้านบริหารจัดการ ต้องที่ 4 คือต้องมีเครือข่ายการทำงาน ระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้นตลอดปีการศึกษา กลยุทธ์ 2 ไม่ ไม่ที่ 1 คือไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออก แต่ต้องบำบัดรักษา ไม่ที่ 2 คือไม่ปกปิดข้อมูลผู้เสพ โดยโรงเรียนได้ทำ MOU กับทุกฝ่าย ดังนี้ โรงเรียนบ้านบากได้ทำ MOU กับโรงเรียนบ้านเชือก โรงเรียนบ้านขั้นไดใหญ่โนนค้อ และโรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยา และได้ MOU กับหน่วยงานภายนอก คือสถานีตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเดิด และเทศบาลตำบลเดิด วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อ Aerobic Exercise ห่างไกลยาเสพติด วัตถุประสงค์ โรงเรียนบ้านบากจัดกิจกรรมเต้นแอโรบิก เพื่อเฝ้าระวังให้นักเรียนปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง และเพื่อให้นักเรียนมีร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรง โดยใช้บ้านบากโมเดลเป็นฐาน B Behavior คือพฤติกรรม การกระทำ แสดงออก ซึ่งโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริง A Activity กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง N Networking สร้างเครือข่ายร่วมกับโรงเรียนและหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อพัฒนาโครงการโรงเรียนสีขาว B Background คือการทราบภูมิหลัง ประวัติครอบครัวของนักเรียน เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงด้านยาเสพติด A Aerobic ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในผลงานชิ้นนี้ นอกจากนักเรียนจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี และต่อยอดไปถึงผลงานในระดับเขตพื้นที่อีกด้วย และสุดท้าย K Knowledge ความรู้ ซึ่งนักเรียนนำความรู้ความสามารถที่มีไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย จากการที่พัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนบ้านบากได้ผ่านการประเมิน Best Practice ในระดับดีเด่น อีกทั้งยังต่อยอดให้นักเรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านแอโรบิกได้ไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับเขตพื้นที่ และประสบความสำเร็จคว้าชัย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ครองแชมป์ 3 สมัย ตั้งแต่ปี 2565 ถึงปีการศึกษา 2567 ค่ะ